สวัสดีทุกคน Jinmokaki เราไปกันเถอะวันนี้เราจะมีการไปสมัครงาน
ไป
ฉันจะไปสมัครงาน ที่ร้านขายตุ๊กตา ตอนนั้นที่ฉันหลงทางฉันเจอร้านตุ๊กตาเยอะ ไม่ใช่เยอะดิบ่อยครั้งมาก ฉันก็เลยจะไป ถอยดีๆนะเธอ <laughs> ฉันต้องไปปิดรั้วก่อนนะเธออย่าเพิ่งเอาฉันขึ้นมา โอเค เราจะเข้าเมืองเพื่อที่จะไปร้านตุ๊กตาหมีสีเขียวที่เราหลงทางเมื่อรอบคลิปรอบที่แล้วนะ เราจะไปทำงานที่ร้านนั้น
ทำไมรถขี่ช้าจัง
ไฟฟ้าใกล้หมดหรือเปล่า เออ ขี่แบบ เออ นี่ขี่แบบใหม่ ขี่แบบสับ ขี่แบบ Fast and Furious ในความเป็นจริงน่าจะไม่เหลือไม่รอดแล้วนะ เธอรู้ไหมอ่ะว่าร้านขายตุ๊กตาอยู่ตรงไหน
ฉันไม่รู้แต่ว่า
มันเป็นร้านสีเขียวๆอ่ะ
ฉันเดาๆว่าจะมาทางนี้ไม่ใช่ร้านนี้ใช่ไหม
พอทั้งฉัน
ร้านนี้หรือเปล่า
ไหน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 ใช่ใช่ใช่ร้านฝั่งซ้ายนี่แหละ ฉันทำงานที่นี่และเก็บเงินได้ ฉันจะไปต่างประเทศ ฉันจะไปที่ airport แล้วบินไปต่างประเทศเธอสมัครเป็นอะไรอ่ะ
พนักงาน
อ่ะฉันก็ต้องไปแคชเชียร์เนาะ เธอฉันหยิบ ตุ๊กตามาเหรอ น่ารักจัง อ๋อ เป็นช่อดอกไม้อ่ะ เอ้ามันไม่ใช่ร้านตุ๊กตาเหรอ
เป็นร้านแบร์บูติกของฝากมีตุ๊กตาด้วย
เป็นพนักงานก็มีสิทธิพิเศษเนาะ ได้ตุ๊กตาไป โอเค อ่ะ เก็บไว้ <laughs> ฉันเป็นแคชเชียร์ ลูกค้าจะเข้าไหมเนี่ย เธอว่าลูกค้าจะมองเห็นฉันไหมอะ
น่าจะมองไม่เห็นนะ
เอ๊ะไม่มีใครเข้ามาเลย
จนมืดแล้วอ่ะร้านเงียบจริงๆน่าจะใกล้แบบว่า
แค่เจ๊งเหรอ
<laughs>
โอเค เมื่อกี้เราได้ลูกค้าเรื่อยๆเลยนะ เพราะฉะนั้นฉันพอแล้วแหละ ฉันจะสามารถที่จะไปต่างประเทศได้แล้ว เธอไปส่งฉันไปเครื่องบินกัน ไปสนามบินกัน เราไปเที่ยวต่างประเทศกัน Jinmokaki เอ๊ะ เราปิดร้านหรือยังอะ
ปิดแล้ว
ทำไมไฟมันยังเปิด ปิดแล้วแหละ ไปกัน เราจะไปเที่ยวต่างประเทศกัน ร้านเราเมื่อกี้คนเข้าเยอะมากยอดขายดีเวอร์ คุณ Jinmokaki เธอรู้เหรอ ว่าไปทางไหน
มี GPS
โอ้ นั่นเอง airport
เอ้า รถหาย ทำไมมันเป็นบั๊กเหรอทุกคนทำไมอยู่รถมันก็หาย
มารับฉันเร็ว ฉันวิ่งอยู่กลางถนน แมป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 เรียบร้อย
เอ้า
ไปกัน โอ้ว้าว
เครื่องบินไปทางไหนอะ
อ่ะทำไมเป็น Paradise Hotel อะ เครื่องบินอยู่ไหนเหรอ
วิ่งมาทางนี้
ตรงนี้ก็เป็น hotel นะ ใครมาแล้วมาถึงเมืองที่เมืองอะไร
metro ซิตี้
เออ มันมีโรงแรมนะทุกคน ใครที่แบบว่านั่งเครื่องบินจากบรู๊คฮาเวนมาแล้วจะมาลงที่ Metro Life City นะ ก็มาพักที่ตรงเมื่อกี้ได้นะ หรือจะพักในเมืองก็มีโรงแรมนะ โอเค เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันนี่ไงที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะจอดแล้วฝากรถไว้ที่นี่แล้วเราก็จะไปเที่ยวต่างประเทศกัน
อืม
เราจะไปเที่ยวประเทศไหนดีคุณ Jinmokaki ยอดขายร้านตุ๊กตาร้านของฝากเราปังมากเลย
ไปปารีส
เราจะไปปารีสกัน เย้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 วิ่งลุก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 ไปปารีสของก็จะเยอะหน่อย
ไป
เอาเธอไปไหนต่อฮึ เอาเราต้องไปเช็คอินที่ไหนก่อนหนึ่งเช็คอินที่ไหนจ้า
น่าจะเข้ามาด้านนี้นะ
เช็คอินจ้า ต้องเช็คอินแล้วก็เอากระเป๋าไปโหลดเครื่องนะจ๊ะ ฉันต้องเช็คอินแล้วเอากระเป๋าไปโหลด
นี่ไงนี่ไงทางเข้าตรงนี้
ไหนอันไหนคือเช็คอิน อันนี้ไง
Security check นี่ไงอันนี้คือทางเข้าเธอ
โอเคเขาเอากระเป๋าฉันไปแล้วเธอ แล้วฉันก็ได้ตั๋วมาแล้ว
เราจะได้ตั๋วแล้วเหรอ
ใช่ใช่เธอมาเอาตั๋วเร็ว
โอเคได้ตั๋วแล้วไป
นี่ไงตั๋วไปกัน
เข้าไป
ตึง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 
อันนี้ใส่ตั๋วเหรอ
ตึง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 
โอเค ผ่า
ผ่านเขียว เย่เราจะเดินทางไปปารีสกันแล้ว ฉันโหลดกระเป๋าแล้วเธอเอากระเป๋าโหลดหรือยัง
เรียบร้อย
ไปกัน เธออยากแวะเข้าห้องน้ำก่อนไหมก่อนขึ้นเครื่อง
ก็ดีนะ
ต้องแวะเข้าห้องน้ำก่อนก่อนขึ้นเครื่อง นี่ปิดประตู ต้องทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนขึ้นเครื่องเพื่อความพร้อมนะจ๊ะหนูหนู โอเคค่ะ เราออกได้ ตึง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 เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือนะจ๊ะเด็กๆ มือเพื่อเป็นสุขอนามัยที่ดี ล้างมือเสร็จแล้วไปกัน ไปกัน Jinmokaki ไปทางไหน
นี่ทางเข้าทางนี้หรือเปล่า
ไหน
ทางเข้าสนามบินด้านขวา
ขวา
อันด้านบนนี่คืออะไรเล้าหรอ
อ๋อ มันเป็นเลาส์ของแบบ VIP ไง
โอ้กุศลต้องมี VIP ถึงจะเข้าได้ต้องซื้อ โอเคอ่ะเราขึ้นสนามบิน
เราโหลดกระเป๋าเรียบร้อย อ้าวเที่ยวบินยังมาไม่ถึงโปรดรอ โอเค เย้ เราเข้ามาในเครื่องบินกันแล้ว เราหาที่นั่งกันเถอะ
เรานั่งโซน VIP เนาะ
อันนั้นไม่ใช่โซนนั้น เรานั่งโซนนี้
อ๋อเรานั่งเข้า VIP ไม่ได้นั่งธรรมดา
เราถึงเครื่องแล้วทุกคน เราเข้าไปนั่ง
จะนั่งไหน
นั่งนี้นั่งนี้ เรากำลังจะเดินทางไปปารีส เครื่องออกหรือยังอ่ะ ดูยังไง อ๋อ นี่อีก1 ชั่วโมงนะ เครื่องกำลังลง พอดูวิวด้านนอกได้ไหมอ่ะ ข้างนอกคืออะไรยังเป็นล้ออยู่เลย
กำลังลงอะไรเอ่ยยังไม่ขึ้นเลย
แล้วมันป้ายด้านหน้ามันเขียนว่ากำลังลงคืออะไร
หมายถึงกำลังขึ้นด้วย
เออ ดูสายรัดเบลฉันสิ
รัดไปถึงหัวถึงหน้า
ทำไมช่วงนี้ทุกคนเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีเงินไปเที่ยวกันหรอไม่รู้ว่าคนไม่นิยมไปปารีสกันหรอทำไมมีแต่เราล่ะ แล้วแอร์โฮสเตสไปไหนหมดอ่ะเขาไม่มาเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟน้ำให้เราหน่อยหรอ เอาเครื่องสั่นนะทุกคนเครื่องสั่นเครื่องสั่นแปลว่าอะไรขึ้นหรือลงนี่ ตอนนี้เครื่องสั่นไม่หรือว่าตกหลุมอากาศเหรอ เมื่อกี้เราตกหลุมอากาศปะ ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องเข้าไปเข้าห้องน้ำอีกแล้วนะ Jinmokaki
โอเค
แต่ทำไมแอร์โฮสเตสเขาไม่เสิร์ฟอาหารให้เราเลยนะ หรือเขาเห็นเรานั่งที่ economic ฉันมาหาของกินเองแล้วนะตอน
ไหนเธอไปไหน
จะมาหาของกินน่ะแอร์ไม่ทำหน้าที่เลย
มีของกินไหม
ไม่มีอ่ะแอร์ไม่ทำหน้าที่เลยอ่ะ
ทาง VIP มาก
เอาไม่มีการเสิร์ฟน้ำสักแอร์ อย่าขึ้นมาอีกนะเนี่ยอันนี้บริษัทอะไรเนี่ย airline อะไรเนี่ยแบรนด์เนี่ยขึ้นมาอีก
metro แอร์ไลน์
มีที่เดียวผูกขาด
ผูกขาดทุกอย่าง
ผูกขาดการค้าซะด้วยแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเธอลองเปลี่ยนท่านั่งดูสิฉันเปลี่ยนท่านั่งเหนื่อยท่านั่งแป๊บ สั่นอีกแล้วอ่ะ
เครื่องสั่น
Will soon be landing.
กำลังลง จอด ใน 8 วินาที
Please put your seat in the upright position and fasten your seatbelts.
อ่า เราดูทีวีรอนี่ไง ถึงแล้วทุกคนเราถึงปารีสแล้วไปกันออกไง ปารีส รอฉันอยู่ฉันเอากระเป๋าฉันแล้วกระเป๋าเธอล่ะ ว้าวถึงปารีสแล้ว ปารีสที่คุณเนาะ
อืม
และแล้วเราก็มาเที่ยวสำเร็จทุกคนขอตัวลาเพื่อที่จะไปเที่ยวปารีสล่ะแล้วเราจะพาทุกคนกลับไปเมือง metro life city ใหม่ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเอ๊ะนี่ฉันเห็นตู้นี้ด้วยแหละเอา
ตัวอะไรเหรอ
ฉันดันขึ้นไม่ได้นะจินโม
เป็นไร
ของมันหนักเกินตัว นี่เมื่อกี้อยู่บนเครื่องบินใช่ไหม เขาไม่เสิร์ฟน้ำให้เราไง เรามาซื้อกันเถอะ กินซะหน่อย เดี๋ยวเรารอแท็กซี่มารับจ้า ลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้ thank you ที่มาดูพวกเรา บาย
บาร์